มาเลยจ้า มาเลยจ้า ออกรถที่ตี๋รถสวยวันนี้ รับเงินทันที 20,000 บาท ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทุกคันเลยค่ะ
และเท่านั้นยังไม่พอ โชว์รูมของเรานะคะ รถทุกคันสามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่เครดิตดี เพียงท่านผู้ชมนะคะ ถือเอกสารเข้ามายื่นจัดยื่นจองอนุมัติผลเร็วภายใน 3 วันเลยสำหรับลูกค้าเพียงแค่จองรถนะคะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำด้วยค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอคุณลูกค้าจะได้การรับประกัน 5 ข้อสุดคุ้ม ข้อที่ 1 รับประกันซื้อคืน 100%หากลูกค้าออกรถไปแล้วไปพบเจอรถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไฟไม่แท้น้ำท่วมมา ระบุค่ารับประกันในสัญญา 2 รับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ระบบเกียร์ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ 3 มีบริการฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง 7 จังหวัดทั่วประเทศ 4 มีบริการชดเชยรายได้ให้ลูกค้าในระหว่างเอารถมาซ่อม และ 5 จองและจัดไฟแนนซ์ฟรี รีบด่วนนะคะ หมดเขตภายในอาทิตย์นี้เท่านั้น หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถฝากเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ รีบด่วนนะคะ สวัสดีค่ะ